สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ นะฮะ เรียกว่าตัวคอนเทนต์ Halloween ใช่ไหม อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้พามาดูคร่าวๆแล้วกันทุกคนนะฮะ ว่าตัวกิจกรรมนี้เองมีอะไรบ้างเนี่ยเราไปดูด้วยกันนะครับ เริ่มจาก ตัวแรกก่อนเลยนะฮะ เรื่องของตัว อีเวนต์ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวอันนี้ฮาโลวีนตัวของ Sign In เข้ามาสักพักนึงนะตัวของตั๋วนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่รับเป็นผมก็ <laughs> ก็ไปรับด้วยนะก็คือเราไลฟ์หมดแล้วก็ไปสุ่มของนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยจะเป็นตัวนี้ฮะ ตัวโอดินครับ อันนี้คือ สามสิบห้า บาท แต่ทุกคนดูของนะ เนี่ย ตั๋วซูเปอร์เพชรสิบใบ rare card ห้ากาชาสิบเอาจริงอันนี้คือแบบไม่ซื้อก็บ้าแล้ว อันนี้ทุกผมผมเชื่อทุกคนโดนเว้ย คือราคามันคุ้มเกินไปอย่างนี้นะ <laughs> คุ้มเกินไปนี้แต่ว่าพูดจริงๆคุ้มนะถ้าใครที่แบบเติมผมว่าก็ก็ควรจะเติมอันนี้นะครับอ่ะต่อมาตัวของอ่า เอ็ม วี พี Festival ก็เอ่อ Fever ก็ปกตินะครับ ก็เป็นการบอสเกิดเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ได้ของพิเศษเป็น gift box นะครับ ก็อย่าลืมไปล่าบอสด้วยนะ แล้วก็เพชร memory ก็ปกติใครยังไม่ทำก็ไปทำรายวันกันด้วยนะฮะ แล้วก็ที่เข้ามาจะเป็นตัวหนึ่งคือเป็นตัวของ Trick or Treat อันนี้คือเป็นการ ให้ตัวของลูกอมแก่เด็กๆนะครับ ที่น้องที่อยู่ตามเมืองน้องจะวิ่งมาขอเองนะเราสามารถให้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมมีทำให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวน้องยืนรออยู่ตอนนี้ <laughs> น้องยืนรออยู่แล้วนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวของอ่าเนี่ยครับทุกคนจะมีฮาโลวีนคือเดี๋ยวเขาจะตอนช่วงคืนนะทุกคนมันจะมีพาเหรดฮาโลวีนนะครับแล้วก็จะมีของตกนะ ทุกคนก็จะเลยมีเก็บของกันแล้วกัน ก็ใครว่างก็ไปไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเนอะนะฮะก็เอาตามสะดวกนะครับอ่ะมาเสร็จปุ๊บเอาน้องหาย <laughs> น้องบอกไม่ขอมันแล้วไอ้เวมันไม่ให้สักทีนะฮะก็ปกติน้องอยู่ตามเมืองนี่แหละนะเดี๋ยวผม การอ่าการได้ลูกอมเนี่ยได้ยังไงใช่ไหมการได้ลูกอมนะครับ ทุกคนต้องมากดตรงอ่าเนี่ยครับ มันจะแจกตามบอร์ดของอีเวนต์รายวันนะผมขออนุญาตลองลองแล้วกันเดี๋ยวผมลองเคลียร์อ่าตัวเนี้ย Hazy Forest นะฮะได้ลูกอมนี้ไปทุกคนได้ลูกลูกอมมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดเคลียร์ไปแล้วกันนะกดเคลียร์ไปก็ในทุกทุกอีเวนต์ที่เป็นของ daily นะครับตัวบอร์ดอันนี้จะได้เป็นอ่าได้เป็นเนี่ยครับได้เป็นลูกอมหมดเลยป่ะได้ลูกอมหมดเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นถุงลูกอมมั้ง น่าจะเป็นถุงลูกอมทุกคนก็เดี๋ยวกดลองดูแล้วกันนะอ่าเป็นการสุ่มอ๋อสุ่มของ อันนี้ดีงามครับแล้วก็ได้เป็นลูกอมเหลืองมานะครับอันนี้ก็สามารถเพิ่ม เพิ่มพลังได้นะ max พี max พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็เดี๋ยวเราลองไปให้น้องดูนะ ซึ่งเออตอนนี้น้องไม่มาหาผมแล้ว <laughs> ขอลองย้ายแนวก่อน อาจจะมาถ้าย้ายแนวนะครับผมลองย้ายแนวแป๊บนึง คือถ้าเกิดใครที่แบบน้องยังไม่มาก็ลองย้ายเมืองคือยังบอกอยู่ตามเมืองหลวงนะแต่ว่า บางทีก็ไม่มาครับอืมบางทีก็ไม่มาฮะเลยต้องอาจจะต้องออกเดินหากันสักนิดหนึ่งอะหรือว่าออก ลงทุนลงแรงกันสักหน่อยหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมลองลองหาน้องดูไม่รู้มาเปล่าฮะอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวมานะในที่สุดทุกคนมาแล้วโอ้โหกว่าจะมาน้องฮะเรียกว่าผมเดินหามา <laughs> สักพักหนึ่งเลยครับคือน้องจะมาหาเราเองแล้วก็กดนะครับแล้วก็เอา ขนมให้เขานะครับนะฮะกดเอาขนมไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นกล่องมาครับแล้วเขาก็จะเอ่อเนี่ยครับวิ่ง <laughs> วิ่งโกยฮะวิ่งโกยครับโอเคฮะก็ ยังไงก็ทุกคนก็อย่าลืมตามเมืองแล้วกันเดี๋ยวเขาคือจริงๆน้องเขาจะปรากฏตัวมาเองนี่แหละนะครับก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบต้องเดินหาจุดไหนอะไรอย่างงี้ไม่มีจุดสแปมนะฮะคือเรียกว่าเดินในเมืองเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมานะครับอ่ะรู้สึกว่ากลางพรจะมีขายพวกของแปลกๆตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะเรียกว่ามีที่ backdrop น่าจะ backdrop ถ่ายรูปนะ backdrop ถ่ายรูปฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวพาไปดู นี่เลยครับเรียกว่าตรงนี้เลยฮะโอ้โหว่า ตกแต่งแบบ จัดหนักจัดเต็มนะครับมีเยอะ <laughs> มี Happy Halloween นี้ด้วยเหรออย่างเฟี้ยวนะฮะแล้วก็จะมีรู้สึกว่าจะมีอ่าการขายของด้วยนะครับผมลืมบอกเลยคือมีกิจกรรมด้วยนะครับคือมาคุยกันเนี้ยตัวตัวของฮาโลวีนท่านนี้นะฮะอยู่ตรงบริเวณบริเวณนี้นะฮะทุกคนนะก็เดี๋ยวก็หนึ่งก็ <laughs> กดรับของก่อนอ่าโอเคฮะ เรามากดตรงที่นะครับตัวอ่า adventure ของคืนคู่มือฮาโลวีนนะครับมันจะมีกิจกรรมที่เราทำมาเยอะมากแล้วกดรับผมกดรับไปก่อนแล้วกันนะฮะอ่าก็อ่าโอเคผมกดรับไปก่อนนะ แล้วก็ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะอ่าคนนี้เองครับเขาจะมีตัวของ Redeem Shop ด้วยคือจะเป็นกลุ่มงานแฟชั่นนะครับงานแฟชั่นแต่ว่า รู้สึกว่าจะเป็นแฟเช่านะครับ <laughs> ไม่ใช่แฟชั่นเป็นแฟเช่าก็คือเราสามารถเอาแบบมาใส่เล่นๆได้แบบเป็นช่วงแบบ แต่งตัวให้แบบกลมกลืนเนอะป่ะนี่กลมกลืนนี่ชุดอะไรเนี่ยชุดอ่ายู costume Demon Maid หญิง อ่า Rifter หญิงแล้วก็ Rifter ชายคือมีชุดแบบให้เราเช่านะก็กี่วันอ่ะ ยี่สิบวันราคาหมื่นหนึ่งครับก็ ใช้ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่ไม่เช่าก็ไม่จำเป็นต้องเช่านะครับ แล้วกิจกรรมตัวนี้ก็อย่าลืมกดไปกดทำดูแล้วกันทุกคนคือสุดท้ายมันก็จะมีตอบคำถามนะครับก่อนคำถามก็ คำถามไม่ยากประมาณห้าคำถามเราก็ได้ของรางวัลนะครับไม่ยากนะครับเป็นคำถามง่ายๆนะครับอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมไล่ต่อกิจกรรมที่เข้ามาอีกก็จะมีตัวของของนะครับของแล้วเป็นของตัวของ อาร์ โอ Shop แหละนะฮะก็จะเป็นการขายตรงเลยนะคือไม่ต้องสุ่มนะฮะ จะเป็นตัวของเนี่ยครับตัว Growth Group Growth Groom ชุดแบบจริงๆชุดสวยนะจริงๆผมว่าชุดสวยครับแต่ว่า stat เองก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ทุกคนเอาพูดตรงๆ stat เขาไม่ได้ โอ พี นะครับก็อ้าวหายเลยนะฮะก็ stat เบื้องต้นเนี่ย strength สาม int สาม P damage สอง N damage สอง ignore สามเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ถึงกับใช้งานได้นะครับคือใช้งานได้แหละแต่ว่ามันไม่มันกาชามันดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็ <coughs> อันนี้เป็นค่าแฟชั่นอย่างเดียวทุกคนก็ สองพันหกร้อย ราคาไม่ถูกนะก็ก็อย่าเก็บไว้เก็บไว้แล้วกันนะครับแล้วต่อไปตัวของมีดปังตอนะฮะเรียกว่า พี เดฟ สิบ เป็นอาวุธขั้นม่วงนะไม่ใช่อาวุธ <laughs> ของระดับขั้นม่วงนะครับเมื่อโจมตีกายภาพเนี่ยมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดนสาบเป้าหมาย cooldown สองวินะครับก็ไม่เยอะติด curse นะครับติด curse นั่นแหละ ต่อมาตัวของ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับจะได้เป็นรถฟักทองอะอันนี้เลยอะฟักทอง คือ stat อาจจะไม่ได้ดีมากดู stat ก่อนละกัน stat น้องเอ่อไม่มี ability <laughs> ไม่มีครับแต่ว่าได้ค่าแฟร์นะคือเรียกว่าได้ความเท่อะได้ความเท่เลยแต่ลดราคาเยอะอยู่นะ แล้วก็จะมีตัวของเนี่ยครับเงินอีเดน coin นิดหน่อยครับให้แล้วก็มีตัวของกีวีครับอันนี้ก็มองว่าเป็นสัตว์ขี่ราคาพันหกผมว่าก็ไม่แพงนะสัตว์ขี่พันหกแต่ว่า stat เขาไม่มีนะอย่าลืมนะครับอ่ะ ต่อมา สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับได้เป็นตั๋วปลดล็อกตาหวานนะฮะตาหวานคือสามารถไปปลดล็อกอ่าเรียกว่าเปลี่ยนแบบแปลงดวงตาได้นะครับแล้วก็จะมีตัวของ rare card สองนะครับแล้วก็กาชาห้าก็ ใครที่อยากจะเป็นค่าแฟชั่นก็อันนี้ก็น่าสนใจนะครับต่อมาตัวของการ์ดแพ็กเกจนะครับก็จะเป็นตัวของ Precious Card Album หนึ่งอันนะครับแล้วก็ Optimal ตัวของอ่ากลุ่มงานการ์ดนี่แหละหนึ่งอันสองอันก็ก็โอเคครับ Precious Card สองรู้สึกว่าน่าจะได้เป็นการ์ดกลุ่มแปลกๆด้วยนะกลุ่มที่แบบยังไม่เคยมีมานะครับที่เป็นกลุ่มอ่ากลุ่มหลังพวกดับเบิลพวกแบฟโฟก็น่าสนใจนะครับอ่ะ ต่อมาตัวของ Refiring Pack นะครับก็คือจะเป็นการอ่าตัวกันแตกนะครับยี่สิบห้าอันแล้วก็เป็นกลุ่มงานตีบวกอีกสามสิบอันอันนี้ก็ให้เยอะนะ กลุ่มคนที่อยากตีบวกก็น่าสนใจที่สุดนะครับต่อมาตัวของซูเปอร์คูปองก็จะเป็นตัวของตั๋วนะครับห้าอันนะครับก็สองร้อยห้าสิบราคาไม่แรงมากนะฮะต่อมาของอ่าซูเปอร์อีเดนก็จะเป็นตัวของเนี่ยครับเปิดแล้วจะได้ตัวของอ่าอีเดน coin นะครับใครที่มองหาอีเดน coin อยู่อันนี้ก็น่าสนใจนะครับต่อมาตัวของอ่าตัวของเฟืองและนะครับเป็นการสุ่มเฟืองยี่สิบอันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของซูเปอร์ไทเทเนียมก็ที่รีเฟืองทองน่าจะหนึ่งอันนะครับอ่ะ แต่ข้อดีคือเขามีตัวแฟชั่นที่เป็นเพชรด้วยนะครับเป็นเจ้าหมวกอันนี้ฮะ พี เอฟ สิบ เอ็ม เอฟ หกนะครับอ่า damage ต่อ undead ลดลงเจ็ดนะครับแล้วก็ตัวของ fear ป้องกันอุ้ยนี่ fear ป้องกันสิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะอืมเท่ไหม ไม่ค่อย <laughs> อ่ะแล้วก็จะมีตัวของสัตว์ขี่ขั้นม่วงด้วยคือเป็นเจ้าแม่มดอันนี้ครับเรียกว่าสวยดีงามดีนะคือ stat ไม่มีครับแต่ว่าผมมองว่ามันมันเท่ดีนะดิเนี่ย มีแบบ มีดาวด้วยนะเออจริงๆผมว่าน่าซื้อซื้อเลยกัน ซื้อเถอะอืมอืมซื้อไปเลยเออซื้อไปเลยฮะก็ ผมว่างานเพชรทุกคนก็ซื้อเถอะนะราคาไม่ได้แรงมากเกินไปยังพอรับไหวรับได้กันอยู่นะครับอ่ะโอเคทุกคนวันนี้ตัวของฮาโลวีนผมว่าน่าจะประมาณนี้นะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยให้อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลค์ก็ลงคลิปมาแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างคนเจอใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับผมทุกคนนะ